อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่องของน้องมะปรางนะคะ วันนี้ก็จะมาลงคลิปเกมนั่นเอง แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น คนหา ใช่ อันนี้คือเป็นคนซ่อนนะคะ น้องมะปรางก็จะเป็นคนซ่อนชอบเป็น เราจะมาเล่นกันสักตาหนึ่งนะคะ เพราะว่า แอปของน้องมะปรางเอ้ย มันสั้นหน่อยนะคะ เพราะว่าแอปของน้องมะปรางเนี่ยมัน ไม่สามารถลงคลิปยาวๆได้ค่ะ อย่างมากก็คือ 3-4 นาทีค่ะ จะเดินเป็นนักนี้ก่อน มันมาแล้ว ใครยังช่วย นะคะ นิ่งมาก นิ่งมาก นิ่งมากค่ะ เย้ ชนะ ค่ะ น้องปังก็จะเล่นสัก 3 นาทีค่ะ 3 ตาเนาะ จะเป็น 3 ตาค่ะ เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน เจอแล้วเจอแล้ว Help me โอเค Help me ได้เลย นี่แน่ ชุบชุบ ชุบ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  เพื่อน นี่แน่ ชุบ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  ตกออกมาออกมา โอเค แล้ว อีกตาหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอ เปิดในนี้ก่อน โอเคค่ะ ตาสุดท้ายเราก็จะเป็น คนหานะคะ เสียงแหบ <coughs> โอเคนะคะ อันนี้ก็เก็บเงินก่อน เก็บเงินนะคะ โอ้โห น้องปุ๊บ โอเค อันนี้ถ้ามันเล็กแปลว่าอยู่ไกลนะคะ ถ้ามันอยู่ใกล้แปลมันจะใหญ่ๆหน่อย โอเคค่ะ ไปเลย และตาสุดท้ายนะคะ เราจะเป็นคนหาค่ะทุกคน คนหาเนี่ยไม่สามารถเดินไปไหนได้นะ โอ้เดินมาก็เจอเลยเหรอ โอ้ยแหลกแหลกแหลก นี่ <laughs> โอเค เฮ้ย อะไรนะ อ๋อมันแหลก แหลกจุงเบย อยู่ไหน โอเคได้อยู่นะคะ โอเคค่ะ ขอจบเกมแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ